สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่Run Around ของเรานะครับ Merry Christmas ย้อนหลัง
นิดนึง <laughs> ย้อนหลังนิดนึง
<laughs> วันนี้เราพาไปเที่ยวที่
Santa Village
หรือ Sky Park อันเดียวกันไหม
อ๋อใช่ใช่
Sky Park
ชื่อเต็มเต็มมันคือ
Sky Park
Sky Park Santa Village ชื่อเต็มเต็ม
อ๋อ เป็นต้น
<laughs> ที่นี่เขาก็จะตกแต่งเป็นธีม
คริสต์มาส
คริสต์มาสแล้วก็จะมีซานต้าให้เด็กๆมานั่งคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าตอนนี้ที่เป็นโควิดอ่ะก็จะกลายเป็นแบบว่าต้อง make appointment กับซานต้าถ้าจะคุยกับซานต้าแต่จะต้องนั่งคุยผ่าน
ผ่านกระจก
กระจกอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่น่าสงสารเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็น station สำหรับไว้เขาเรียกว่าอะไรเขาใช้คำว่า
ด้านหน้า
waiver
เช็คอิน
ใช่เพื่อแสดงตัวตนเรา booking ออนไลน์เนาะ
ค่ะ
เราจองออนไลน์
เราก็มาเนี่ยยืนเข้าแถว รักษาระยะห่าง 6 ฟุต พอหลังจากที่เราเช็คอินแล้วอ่ะก็เข้ามาด้านใน ด้านในเขาจะตกแต่งอย่างนี้เลย อันนี้
อันนี้เรามาหลังจากที่snow เพิ่งตกไป
ใช่ snow แรกของแคลิฟอร์เนียมันก็เลยมีหิมะยังมีหิมะอยู่นะคะ
แรกของ ด้านในก็จะแบ่งเป็น part ของสถานี North Pole Service อะไร Post Office อะที่ท่านซานต้าเขาแพ็คของขวัญให้เด็ก
เป็น ใช่ อันนี้จะเป็นแผนที่ด้านในของตัว parking Sky Park
ๆ อากาศหนาวไหมคุณพี่
หนาวมาก
เนาะใส่น้ำกันนะ
ใช่ เราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
จนเรามาเจอรถไฟอีกแล้วท่านผู้ชม
เราก็มองรถไฟด้วยความสงสัยนะว่า เอ๊ะเขาเปิดใช้งานหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่มีคนนั่งอยู่เลย แล้วเราจะนั่งได้ไหม มันเป็นรถไฟที่วิ่งรอบสวนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลองไปดูนะครับท่านผู้ชมลองไปดู
เห็นเขานั่งนั้นในวิดีโออ่ะ
You like to ride on the train?
Can we? Can we?
Yes.
How far?
You have a wristband?
Yes.
Yes, I have.
Come on in.
<laughs> Thank you. คุณลุงชวนขึ้นรถไฟ Thank you.
Let you know about this train. This train was made just outside of Montreal, Canada.
อะไรอยู่ดีๆก็ได้ขึ้นเลย
วันนี้มันคงเงียบอ่ะ มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
อ๋อมีลำโพงด้วยเด้อ
All aboard, all aboard.
ลำโพงอยู่นี่จ้า
Greetings and welcome to the North Woods Express. My name is Armand. I'm your tour guide, host,
Hello อามา
engineer, conductor, train engineer, sanitizer of the train, storyteller.
ลุงเหมือนได้ยินว่าลุงจะวนสองสามรอบนี่แหละ ลุงอยากให้เราพักขา
We are getting ready for Christmas. Christmas in the park starts on November 21st. And it's Christmas all the way up until January 9th.
ไปเล่นเหมือน เด็กๆกันซิปไลน์เด็ก
We have all kinds of good Christmas things going on.
พอแล้วลุงพอแล้ว
It's fabulous. I just want to thank you very much for being here.
นี่ไงจบละ
เป็นไงบ้างพี่
เรา นั่งรถไฟมึนหัวเลยอ่ะ
รถไฟ <laughs> บอกเลยว่ามันเหมาะกับเด็กจริงๆนะ
เด็กเล็กๆเลยอ่ะเพราะว่ารถไฟวนเป็นวงเวียนเล็กๆสามรอบอ่ะแล้วเราแบบว่าไม่เอาแล้วเราอยากลงแล้วอยากไปดูอย่างอื่น
พอลุงพอ ไอ้รูปเมื่อกี้คือเป็นบ้านซานต้า
ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นเก้าอี้ของ
ใช่แวะพักมึนหัว
<laughs> แบบว่านั่งรถไฟนานเนี่ย
อันนี้เป็น North Pole Post Office นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปดูของนิดหน่อยว่ามีอะไรอย่างบ้าง
อืม ใช่ อันนี้เป็นด้านหน้าของร้านขายของที่ระลึกนะคะทางซ้ายก็จะเป็นไอ้ที่สำหรับ
สนามเด็กเล่น หลังคำว่าคูก้าเนี่ยเป็นสนามเด็กเล่น
เหรอ อันนี้เขาก็บอกว่าให้ระวังตัวกูก้ามันก็จะเป็นตัว เหมือนแมว
แมวยักษ์
แมวป่าแมวตัวใหญ่ขย้ำ
ป่า
ลูกหมาได้อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นรถซานต้าค่ะท่านพี่
ไม่ใช่
ทาสียังไง
<laughs> มันเป็นรถเอาไว้ขึ้นบนรางเล่นเล่นบนราง เขาเลยเอามาตกแต่งสถานที่ รอเด็กโขงขึ้นไปนั่งเล่นอะไรเงี้ย
นั่งแล้วแตกทำไง อันนี้ก็ อุ๊ย เราเจอเพนนีสแมชคุณพี่
อ่า
ผมพลาดไม่ได้หรอก ณ จุดนี้
เราเห็นแล้วเราก็เลยต้องจัดซะเลย
ใช่ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูนะคะท่านผู้ชมว่า
เราสะสมอะไรบ้างเนาะ
เราสะสม penny smash แล้วเราเก็บรักษามันยังไง เพื่อไม่ให้มันดำหรือว่าสีมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
ใช่ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็มันก็คือเหมือนเหรียญสลึงบ้านเราอะเนาะแล้วมันมาบดเป็นรูปร่างเป็น หน้าตาแล้วแต่เราจะเลือก
เป็นสแตมป์เป็นชื่อแต่ละสถานที่ว่าเราไปที่ไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้ชอบมากเลย
อันนี้ด้านในร้านนะคะ
อันนี้อย่าบ่นเรานะครับว่าเขาบอก ask for assistance เรา
เขาบอกว่า don't touch แต่เราไม่เห็นไงเราเห็นของเล่นแล้วเราเบลอทุกอย่าง
ใช่ ใช่
จับมาหมุนเปิดมาทุกอย่าง
แล้ว สุดท้ายเราก็ไปขอโทษเขานะครับ <laughs> ขอโทษครับมันตื่นเต้น นี่ก็เป็นของส่วนใหญ่เกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งนั้นเลย นี่คริสต์มาสต้องคิดถึงรถไฟ
หิมะ
ผ่านหิมะ
ซานตาคลอส
ซานตาคลอส อันนี้ก็เป็น Gingerbread House กิจกรรมของคนที่เขาทำช่วงคริสต์มาสอะพี่เขาจะทำ gingerbread เป็นชิ้นเป็นชิ้นเอามานั่งต่อกันช่วยต่อกัน
อ๋อเป็น
ประดับประดาด้วย candy ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วก็ช่วยกัน
อ๋อ
eat ช่วยกันกิน
เอาเจอกันอีก
ใช่ใช่
อันนี้เขาก็เอาตุ๊กตานะมานั่งทำเป็นคืน ที่พระเยซูเกิดอ่ะคืนคริสต์มาส
คืนวันฉลอง อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบ
พอออกมาด้านนอกเราก็ออกมาเดินเล่นต่อนะคะดูว่าเขาตกแต่งอะไรบ้าง
ขอย้ำนะคะท่านผู้ชมมีลูกมีหลานพามาสกายพาร์คได้ แต่ถ้าไม่มีนี่ถามเราหลังไมค์นะ
อืม
<laughs> มันเป็นที่สำหรับที่เด็กๆสนุกกันจริงๆ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเด็กโตก็เล่นได้
อ๋อมันก็ได้อยู่ครับใช่
มันมี zipline มียิงธนู
ใช่ เดี๋ยวจะพาไป
มีขว้างขวาน
ดูให้ทั่วเลย
ขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เผอิญวันที่เรามาเขาปิดไง
ใช่ เมื่อกี้
เขาให้เดินเที่ยวอย่างเดียว ใจร้ายมากเลยอ่ะ เราเข้าไปเมื่อตะกี้
สงสัยมันร่อนไม่ได้แล้ว
เพราะมันหนาว
ที่หลังคาตรงนี้ดูสวยจัง โอ้ย ginger
นี่เราจะไป zipline adventure
เราจะไป zipline กันนะครับ
อ้าว จินเจอร์หัวขาด จินเจอร์
เขาให้ ใครบอก
ฮะ อ๋อให้ถ่ายรูป ให้เราก็ว่าจินเจอร์หัวขาด Sweet Shop ไม่ทัน
ถ่ายไปนะออกไปข้างนอกนะ ไปกินไหม
ก็ไหนอยากได้อะไรหวานๆไม่เหรอเอาปะ
จะไปดูร้านนี้ไหม
ไอ้มันเป็น bike shop ไง ไปไอ้ร้านที่จะเข้าไปเอาลาเต้ดีกว่า
ใช่ไหมที่เข้าไปคุยกับซันตาคลอสอะ ซานต้าเวิร์กช็อป
ไอ้พวกที่ไปคุยกับซานตาคลอสต้องลงชื่อตอนขาเข้าอ่ะ
อ๋อไม่คุยครับ
เพราะว่ามันต้องมี reservation
โดนเอาเขาออก
เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ไปดูว่ามีอะไรอีก
คนค่อนข้างจะน้อยนะช่วงโควิด
มันเลยเหมือน
เหมือนไม่มีใครมาดินแดนแห่งนี้
ก็ดีนะเราเที่ยวสบายใจด้วยล่ะ ถ้าคนเยอะเราก็กลัวเหมือนกันไง
ที่สำคัญคือเขาจำกัดคนมาเที่ยวด้วยพี่
ใช่แล้วค่ะ
เขาจำกัดจำนวนผ่านการ booking ออนไลน์เหมือนที่เราให้ฟัง
เขาจะไม่ให้คนเยอะแน่นๆอะไรเงี้ยมันเสี่ยง
เราไปดินแดนเจ้าหญิงเจ้าชายกันเถอะ
ตรงนี้เป็นทางไป adventure นะ
สำหรับเจ้าชายที่ต้องไปโดดอะไรนะ zipline
Zipline
และสำหรับเจ้าหญิง
เจ้าหญิงไปทำอะไรอ่ะเท่าที่ดูเป็นแต่งานเจ้าชายนั่นเลยยิงธนูข้างขวานเนี่ย
เจ้าหญิง เจ้าหญิงไปยืนเชียร์เจ้าชายเสียงเหมือนไหมพี่เริ่มเจ็บคอ ที่นี่เป็น land ของเด็กๆนะครับ
อะไรอย่างนั้นนะ ทางซ้ายมือถ้าเลี้ยวไปมันก็จะเป็น zipline นะคะแต่ว่า
ใช่โอ้โอแต่วันนี้ sorry ด้วย
ใช่พอเราไปถามเขาก็บอกอ้าวไม่เปิดอ้าว
นี่บ่เปิดเจ้าวันนี้บ่เปิดเจ้า
นี่ตั้งใจมาเต็มที่แล้วเนี่ยจะมาโดด zipline เนี่ย
แนะนำว่าการจะมาเที่ยวที่ไหนช่วงโควิดในสถานที่ที่เขาเปิดอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมแนะนำว่าต้องเช็คก่อนนะครับรายละเอียดในแต่ละวันอันนี้จริงๆเราไม่ได้พลาดหรอก
ว่าอะไรเปิดอะไรไม่เปิดนะ
ว่าเราแต่เราเช็คแล้วอะเช็คแล้วเพียงแต่ว่านะก็ยังปิดอยู่
อืม <laughs> ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
<laughs> เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
มี
นี่ แหมกระทืบเท้าเลยนะ
น้องยิงธนูโดนแล้วน้อง
ยิงโดนนั้น
สะใจอะไรเงี้ย
เด็กๆสนุกกันที่นี่ย้ำเด็กๆสนุกกันท่านผู้ชม มีลูกมีหลานแนะนำซานต้าวิลเลจจ้า
สนใจจะยิงไหมจ๊ะ
พี่อยากยิงไหมอยากยิงไหม
It's about 30 minutes. So we could take
อันนี้ก็เป็น
Well, no, you can't. You already
เ
You used to be able to do the bricks and mortar.
มันมีกระจกกั้นเพื่อความปลอดภัยไม่เกี่ยวกับ Social Distancing ใช่ปะ
ก็น่าจะเกี่ยวพี่ ปกติน่าจะยืนเล็งเฉยๆไม่มีกระจก
Oh, what if Thanks, guys.
อันนี้ก็ขว้างขวานนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นที่กินนะครับท่านผู้ชม ที่นี่อาหารไม่แพง
ใช่เขาก็มีแซนด์วิชให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาสั่งแล้วก็ออกไปนั่งทานข้างนอก
ตรงนี้จ่ายนะท่านผู้ชม
จะมีโต๊ะให้
คืออันอื่นอะเราเครื่องเล่นอื่นๆไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพราะเราจ่ายค่าบัตรมาเรียบร้อยละ
ใช่ อืม แต่อาหารอะไรเงี้ยก็ต้องซื้อกันเองนะคะ
ก็ อาหารไม่แพงของชำร่วย
อืม
เอ้ยเขาเรียกของอะไรพี่ของฝาก
ของที่ระลึก
ของที่ระลึกก็ไม่แพงของชำร่วยนี่เหมือนแต่งงานเลยนะ
ของชำร่วย <laughs> อันนี้ขวามือก็จะเป็นเหมือน
ตรงนี้
การแสดงอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นลานแสดง
ให้เด็กๆนั่งดู มีเก้าอี้เด็กนั่ง
เก้าอี้เด็กไม่มีเก้าอี้ผู้ใหญ่
<laughs> ย้ำว่าเก้าอี้เด็ก
ย้ำเก้าอี้เด็กนะท่านผู้ชม นี่ก็จะมีโบสถ์
โบเล็กๆให้เด็กเข้าไป สวดมนต์อะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาทำทุกอย่างย่อมย่อมน่ารักเนาะ
ใช่สำหรับเด็กนั่นเองนะคะ
สำหรับเด็กอันนี้ย้ำอีกแล้ว
<laughs> ย้ำฉันมาผิดที่หรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกท่านผู้ชม อันนี้คือจริงๆอยากเอาใจเด็กๆด้วยช่วง
อืม
คริสต์มาส มันต้องมาเด็กๆกันเนาะเขามีความหวังกับซันตาคลอสแจกของขวัญ
อืม
แต่ถ้าพาเด็กมาไม่ปล่อยนะท่านผู้ชม เห็นอุโมงค์ไกลๆได้ไหม
คืออะไร
เป็นทางเหมือนกับเป็น part ของเด็กที่ปั่นจักรยานอ่ะพี่
อืม เด็กโข่งก็ไม่มีอะไรทำก็
นี่เราขอ เด็กคงก็ ขอสแต็กเท้าหน่อย
ขอเล่นดีกว่า
แต่สงสัยว่าเท้านี่เท้าอะไรเนี่ยใหญ่ใหญ่จังข้างๆเรา
มันเป็นรองเท้าค่ะ
มันเป็นรองเท้าเดินหิมะ
ใช่แล้ว ไม่ใช่มนุษย์ประหลาดอะ
ตอนแรกนึกว่าหมี อันนี้ก็
zipline เด็ก
ใช่ ก็อย่างว่าถึงบอกว่าเด็กๆสนุกลูกพ่อแม่ก็จะพามาเล่น ในแต่ละจุดก็จะมีของเล่นไปทั่วแหละท่านผู้ชม เดินไปก็จะเจอ โอ้สนุกน่าดู
ดีกาเด็ก
คนแย่ง
อันนี้ก็จะเป็นปีนเขา
ใช่
ให้เด็กปีนเขาเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีเจ้าที่ดูแล
อันนี้เขาเรียก monkey zone ครับคุณพี่โซนปีนป่าย
เราก็นั่งดูตัวเล็กมันจะปีน
ใช่
มันไม่กลัวเลยอะไรเงี้ย
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง เก่งนะเนี่ยแขนน้องสั้นไปนิดนึง มันไม่กลัวเลยเด้อ
อืม
ร้องว่ะ
เอาละครับท่านผู้ชม
เราต้องจากซานต้าวิลเลจไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นทางออกนะคะ ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกนิดๆหน่อยๆ
ใช่
เผื่อใครอยากได้อะไรติดมือนะ
ใช่ใช่ต้องเป็น ถ้าใครที่มาทางซานเบอร์นาร์ดิโน แล้วก็จะขึ้นบิ๊กแบร์ก็แนะนำให้แวะซานต้าวิลเลจนะครับท่านผู้ชม งั้นลากันไปด้วยกล่องดนตรีที่เราไปสอยมานะครับ <laughs> ยังไง
รถไฟปูนปูน
ใช่ ยังไงก็ขอ Merry Christmas อีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปที่
เล็ก
Lake Arrowhead ไกลๆนี่ละครับ
แอโรเฮ
บ๊ายบาย
ขอให้มีความสุขค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ
บายค่ะ